ขอกราบสวัสดีครับคนชนบทครับช่องเล็กๆของคนชนบทครับ มื้อนี้นะครับผมคนชนบทสิพาพี่พาน้องมากินข้าวครับก้อยนะครับผมก้อยขมนะครับผมก่อนลุยงานนะครับผม มานะครับพี่น้องครับโอ้เห็นบ่พี่น้องครับ ก้อยขมมาแซ่บๆคนชนบทเลยครับ โอ้ อืม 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 กินยามไหนก็บ่ผิดหวังจักเที่ยนะครับผมพี่น้องครับ ก้อยขมนะครับผมพี่น้องครับ อืม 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 อากาศกลับมาแจ่มใสนะครับผมพี่น้องครับคำใหญ่เลยพี่น้องครับ มันก็เที่ยงกว่านะ อืม อืม อืมเงี้ยเลยพี่น้องครับ อืม อืม กินไปก็เว้าไปนะครับผมขอโทษขออภัยพี่น้องนะครับผม <laughs> คนชนบท อืม กินข้าวก่อนลุยงานครับผมคือเก่าคือเดิมครับผมคนชนบทครับพี่น้องครับ อืม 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 เท่านั้นแล้วพี่น้องเอ้ยเมนูเนี่ย อือฮึ อืม อืม กล้องก็สั่นแหน่เขาเลยพี่น้อง <laughs> ขอโทษขออภัยพี่น้องครับ อืม ไปบ่ผิดหวังนะครับผมพี่น้องครับเมนูนี้นะครับผมพี่น้องครับ ขอบคุณลุยงานคือเก่าคือเดิมครับผมพี่น้องสู่ผู้สู่คนครับผม ขอบคุณขอบคุณพี่น้องหลายๆคนนะครับหลายท่านนะครับผม มาให้กำลังใจคนชนบทนะครับผม ซึ่งก็สำหรับคลิปนี้คนชนบทก็สิขอพอไว้ก่อนส่ำนี้นะครับผมคนชนบทขอบบุญขอบคุณพี่น้องสู่ผู้สู่คนนะครับผมเข้ามาให้เกียรติให้กำลังใจคนชนบทนะครับผม สำหรับคลิปนี้คนชนบทก็สิขอพอไว้ก่อนส่ำนี้นะครับผมพี่น้องครับสู่ผู้สู่คนครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมพี่น้องครับผม ขอบคุณครับ